องค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน สุดจิตใจ สุดปัญญา สุดสติปัญญา สุดกำลัง และรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ปกติแค่คำสอนของพระเยซูเจ้าที่บอกว่าให้รักคนอื่นเหมือนรักตนเอง ก็ท้าทายเราทุกคนอยู่แล้ว แต่ในพระวรสารนี้เอง พระเยซูเจ้าบอกกับเราว่า จงรักศัตรู ดูเหมือนเป็นสิ่งที่จะทำได้ยาก มันขัดกับความรู้สึก แล้วก็ฝืนธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ของเรา แน่นอนว่าเวลาพูดถึง ความรัก เราก็จะนึกถึงความรักของพ่อแม่ ความรัก สิ่งของเครื่องใช้ ความรักแบบสามีภรรยา หรือแม้แต่ ความรักที่เรามีต่อสัตว์เลี้ยงของเรา ความรักมันเป็นเรื่องของหัวใจ แต่ในวันนี้ พระเยซูเจ้าบอกให้เรารักศัตรู แน่นอนว่าพระองค์ไม่ได้ต้องการให้เรานั้น ไป ตกหลุมรักศัตรูหรือว่ารักศัตรูในแบบที่เขาเป็นพ่อแม่เป็นมิตรสหายของเรา เหมือนกับที่เรานั้นใช้หัวใจรัก แต่พระเยซูเจ้าให้เรานั้นใช้ น้ำใจ การใช้น้ำใจในการรักคน ที่ดูเหมือนจะเป็นศัตรูของเรา นั่นคือการปรารถนาให้เขานั้นได้เป็นคนที่ดีขึ้น ปรารถนาให้เขานั้นได้บรรลุถึงความดีสูงสุด สิ่งนี้เองทำให้เราแต่ละคนนั้นต้องเปิดใจ ทำความดี แล้วก็มีเมตตาต่อบุคคลเหล่านั้น ในพระวรสารวันนี้บอกให้เราพระเยซูเจ้าบอกให้เราทำอะไรบ้าง เป็นข้อความที่ค่อนข้างละเอียด ว่าวิธีการควรจะปฏิบัติอย่างไร ควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร พระเยซูเจ้าบอกให้ทำดีต่อผู้ที่เกลียดชังเรา ให้อวยพรผู้ที่สาปแช่งเรา ให้อธิษฐานภาวนาให้กับผู้ที่ทำร้ายเรา ให้อดทนต่อพวกเขา แม้บางครั้งเขาจะตบแก้มด้านหนึ่ง ก็หันอีกข้างให้เขาด้วย หรือแม้แต่เขามาเอาเสื้อคลุมของเราไป ให้กับทุกคนที่ขอ และไม่ทวงของ จากผู้ที่แย่งเราไป พร้อมกันนี้พระเยซูเจ้ายังบอกเหตุผลที่เราจะต้องรักศัตรูว่า เพื่อเราแต่ละคนนั้น จะได้เป็นบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด จุดมุ่งหมายที่พระเยซูเจ้าบอกเราเพื่อที่เราจะได้เป็นเหมือนพระผู้สูงสุด ก็คือ แบบอย่างของพระเจ้าที่ ให้อภัยกับ ทุกคน รักทุกคน ทรงพระกรุณาต่อคนที่อกตัญญูคนที่เป็นคนชั่วร้าย พระเจ้าก็ยังคงรักเขา สำหรับความเป็นจริงในชีวิตของเราเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็ยังคง หลายครั้งแหละเราทำดีต่อคนที่ทำดีต่อเราเท่านั้น ทำดีแค่กับคนที่เราพอใจ ทำดีเพื่อหวังจะได้ สิ่ง ใดๆหรือบางสิ่งบางอย่างเป็นการตอบแทน เวลาติดตามข่าวสารเห็นข่าวสารในโซเชียลมีเดียปัจจุบัน บางทีก็รู้สึกหดหู่ใจเหมือนกันที่บางครั้ง คนที่ข้ามถนนข้ามทางม้าลายก็ถูกรถชน หรือว่า เห็นข่าวที่ มี ลูก ที่ทำร้ายพ่อแม่ทำร้ายผู้ที่มีพระคุณเพียงเพื่อหวังจะได้เงินทองหรือทรัพย์สิน และหากเรามองให้ลึกขึ้นไปกว่านั้น ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราจะรับมืออย่างไร เราจะให้อภัยกับคนที่ทำเหตุการณ์เหล่านี้ได้หรือไม่ ก็ต้องบอกว่ายาก ขนาดเราแค่เห็นเหตุการณ์ของคนอื่น บางครั้งเองเป็นตัวเองที่ก็ยังรู้สึกเหมือนกันว่า โอ้คนเหล่านี้บางครั้งไม่น่าให้อภัย และหากมันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ก็คงยากที่เราจะทำเช่นนั้นในการที่จะให้อภัย แต่อย่างไรก็ตาม พระเยซูเจ้าพระองค์ก็ยังคงยืนยัน ว่าให้เรานั้น จงให้อภัย พี่น้องที่รักใน บทอ่านที่สองนี้จากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ บอกไว้ว่าเราเกิดมามีลักษณะเหมือนมนุษย์ดินฉันใด เราก็มีลักษณะเหมือนมนุษย์สวรรค์ฉันนั้น มนุษย์ดินคือตัวเรา มนุษย์สวรรค์คือองค์พระเยซูเจ้า ฉะนั้นเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เราเห็นว่า ชีวิตของเรา จะต้องเลียนแบบภาพลักษณ์ หรือสะท้อนภาพลักษณ์ของพระเจ้า และยิ่งเรามาคิดมาไตร่ตรองเราว่าชีวิตของเรานั้นมีมุมไหนบ้าง มีด้านไหนบ้างที่เหมือนกับพระเจ้า ความประพฤติของเราเหมือนกับพระเจ้าไหม การตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต เหมือนพระเจ้าบ้างไหม วิธีคิดวิธีปฏิบัติของเรา เหมือนกับพระเจ้ามากน้อยเพียงใด เพราะอยากให้เราตระหนักอยู่เสมอว่า พระเจ้าเป็นภาพลักษณ์ของเราคริสตชน เราเลียนแบบองค์พระเยซูเจ้า และพระองค์องค์พระเยซูเจ้าเองก็ให้ภาพลักษณ์เหล่านี้เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอยู่ในหนทางที่ถูกต้อง หลายครั้งเวลาที่เราทำอะไรก็ตาม เวลาจะโพสต์ เวลาจะลงโซเชียลมีเดียในการที่จะลงภาพอะไรต่างๆ เรามักจะห่วงภาพลักษณ์ของตัวเอง บางครั้งเราถ่ายรูปมาปุ๊บ รูปเราไม่ดี รูปเราไม่สวยเราก็ไม่ลง เราห่วงภาพลักษณ์ของตัวเราเอง แต่อย่าลืม ว่าการดำเนินชีวิตของเราที่สะท้อนภาพลักษณ์ของพระเจ้า เรา ทำให้ภาพลักษณ์ของพระเจ้า เสียหายบ้างไหม ทำให้ภาพลักษณ์ของพระเจ้าผิดเพี้ยนไปบ้างหรือเปล่า มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเมื่อ ชายหนุ่มคนหนึ่งขณะที่เดินอยู่ ริมทาง ปรากฏว่าก็มี โจรคนหนึ่งเข้ามาประชิดตัว แล้วก็เอามีดจี้เขาบอกว่า ส่งเงินมาให้หมด ชายคนนี้ไม่รู้จะทำยังไงก็ เลยบอกชายที่เป็นโจรคนนั้นว่า คืนนี้อากาศหนาวนะ เอาเสื้อคลุมไปใส่ก่อน ชายคนนี้ก็หยิบเสื้อคลุมของตัวเองถอดให้แล้วก็ให้กับโจรคนนั้น แล้วก็บอกโจรคนนั้นอีกว่า หิวข้าวไหม ไปกินข้าวกันก่อน แล้วก็พา โจรคนนี้ไปนั่งกินข้าวด้วย ที่สุดพอสุดท้ายชายคนนี้ก็จะหยิบเงินหยิบกระเป๋าสตางค์ส่งให้กับโจร แต่โจรก็ตอบกลับมาว่า ไม่ต้อง เราไม่ทำลายเพื่อน พี่น้องที่รัก เรื่องนี้ คงจะเป็นสิ่งที่สอนเราได้เป็นอย่างดี ความดีในชีวิตของเรา จะเปลี่ยนสถานการณ์ที่เลวร้าย ให้กลับกลายเป็นเรื่องที่ดีได้ สิ่งสำคัญคือเราแต่ละคนนั้นจะต้องตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆด้วยมุมมองด้วยทัศนคติที่ดี บางครั้ง เราแรงมาแรงกลับ ด่ามาด่ากลับ ถูกทำร้ายมาก็ต้องแก้แค้นเอาคืน สิ่งเหล่านี้เป็นความอ่อนแอของมนุษย์ เราแต่ละคนเรียนรู้ได้ แต่หากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเสมอในชีวิตของเรา แน่นอนว่าก็คงจะหาความสุขในชีวิตได้ยากเพราะเราก็จะคิดแต่จะแก้แค้นคิดแต่จะเอาคืน อย่าลืมว่าทุกการกระทำของเราจะส่ง แรงกระเพื่อม เหมือนเวลาโยนก้อนหินลงไปในน้ำจะเกิดคลื่น การกระทำของเราก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำจะส่งผลต่อบุคคลที่อยู่รอบข้างเราเสมอ บางครั้งอาจจะทำให้เขาเสียใจ บางครั้งอาจทำให้เราเองเสียเพื่อนเสียคนที่รัก ฉะนั้นขอให้เราตระหนักว่าพระเจ้าพระองค์อยู่กับเรา ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองที่ โดนตำหนิโดนต่อว่า โดนทำร้าย พระองค์ก็อยู่เสมอ เพื่อเคียงข้างในการดำเนินชีวิตของเรา ดังนั้นสิ่งที่พระเยซูเจ้าท้าทายบอกกับเรา ว่าไม่ให้เรานั้นทำดีเฉพาะคนที่ทำดีต่อเรา สิ่งเหล่านี้ไม่ยากเกินความสามารถ ขอเพียงเรานั้นได้ตั้งใจ ขอพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้เป็นพลังสำหรับชีวิตของเราแต่ละคนในการก้าวเดินในการดำเนินชีวิต พระองค์จะอยู่เคียงข้างและบอกหนทางในการดำเนินชีวิตให้กับเรา ว่าเราแต่ละคนนั้นควรจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไร เพื่อให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่าน